ผลิตภัณฑ์ดูแลพืชและ
ครับเราก็ถึงสวนทุเรียนนะครับอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับสวนพิโก้
เพราะว่ามัน
นะครับเรามาดูนะครับว่าแปลงนี้เก็บผลผลิตไปแล้วแต่ว่าอยากจะมาดูว่าสภาพต้นมันแย่มันป่วยมันป่วยยังไงแบบไหนเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันจากที่เห็นนี่โห อาการนี่แบบว่า โคม่า <laughs> โคม่าหมดเลยนะครับจากที่เห็นนี่สภาพป่วยมากเลยครับแย่มากจากดูด้วยตาเปล่าเนี่ยความชื้นไม่พอนะครับท่านผู้ชมนี่อากาศแบบนี้น้ำยังไม่พอนี่ต้นต้นป่วยมากครับท่านผู้ชมต้นป่วยเลยนะครับเป็นเชื้อราอยู่นะครับนี่ตอนนี้คือน้ำไม่พอนะครับจากที่เราสังเกตด้วยตาเปล่าเลยพี่โก้บอกต้นเนี่ยป่วยมากแย่มากจะทำยังไงดีนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะแย่ทุกต้นขนาดนี้นี่ก็มีต้นที่อายุ ประมาณห้าปีได้ไหมพี่
ห้าปี
ใบเล็กมากเลยนิ้วนี่ครับนิ้วเดียว นะครับวันนี้เราก็เลยต้องมาถึงส่วนเยอะเหมือนกันนะพี่
ป่วยทั้งแปลง
โอ้โหนะครับสภาพนะครับท่านผู้ชมดูเก็บบรรยากาศตรงนี้ไว้นะโดยรอบเลยตรงนี้ก็จะเป็นเป็นอ่าเรียกว่ากอไผ่เนาะแล้วก็บางส่วนบางพื้นที่ก็เรียกว่าต้นกอซอแล้วก็มีนะครับให้ดูเลยว่าเนี่ยประมาณนี้เลยครับต้นที่ป่วยหมดเลยเดี๋ยวต่อไปเรามาแก้ปัญหาแล้ว มันจะกลับมาเป็นสภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมส่วนพิโก้ในวันข้างหน้าอีกต่อไป
แล้วอาการสองต้นเนี่ยมันเป็นอาการยังไง
นี่ดินมันแสดงว่าดินตรงนี้มันเป็นดิน
ทราย
ใช่ มันค่าธาตุอาหาร นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเราเก็บบรรยากาศไปก่อนนะนี่คือ คือห้องห้องน้ำใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมดูดูสภาพต้นที่อยู่ใกล้ห้องน้ำนะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยทั้งโซนเลย นะครับทั้งโซนเลยตัวนี้เป็นดินทรายชัดเจน อันนี้ผมมาส่วนจริงไหม
จริงจริง
พี่ใช้พงผมมาสองปีจริงไหม
จริง
นะครับใช้มาสองปีแต่ยังผิดผิดถูกถูกอยู่เนาะ
ใช่
วันนี้มาถึงส่วนเลยนะ
ครับ
ครับพี่เขาก็ไม่คิดว่าเราจะมาถึงส่วนแต่ก็มีหลายเจ้าที่เข้ามาที่นี่แล้วก็เอาผลงานจากที่นี่นะครับไปไปโพสต์นะครับพี่เนาะ
ใช่
แต่ขอถ้าใครดูเทปอยู่ก็เห็นเจ้าของส่วนแล้วก็ขอให้ลบโพสต์นั้นออกนะครับเพราะว่า สินค้าที่เขาใช้คือของเกษตรขั้นเทพ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาอวยกันหรือว่ามาชมกันนะพี่นะเรา
ใช่ใช่ใช่มาถึงส่วนจริง
อ่าเราใช้จริงแต่ใช้จริงยังไม่ได้ใช้แบบว่าถูกวิธีแค่นั้นเองเดี๋ยววันนี้เรามาแล้วให้ใช้แบบถูกวิธีให้จำบรรยากาศไปเลยนะเนี่ยครับจำบรรยากาศเลยนะครับมันยังไม่สายครับยังมีต้นที่สภาพดีทรงดีอยู่วันนี้อยากให้พี่น้องเกษตรกรเห็นเลยว่าการทำเกษตรมันไม่ยากไม่ง่ายนะครับก็ให้เราพัฒนาตนเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็หาองค์ความรู้ที่คนที่เขารู้จริงนะครับพอรู้จริงพอเราทำตามเนี่ยไม่กี่ขั้นตอนมันก็จะดีขึ้นเนาะแต่ถ้าคำว่าเข้าว่านี่แหละมันทำให้เราเนี่ยโอ้โหผิดหวังมาเยอะ พี่โก้ได้ฟังบ้างไหมเข้าว่านะ
ฟังดิเนี่ยเนี่ยเข้าว่าเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ
เขาว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถึงได้เป็นสภาพแบบนี้นะครับไม่เป็นไรวันนี้เข้าจะว่ายังไงเราไม่ต้องฟังแล้วเดี๋ยวเราฟังต้นไม้เราดีกว่านะวันนี้ไม่ต้องฟังเกษตรกระเทพร้อยเปอร์เซ็นต์พอทำไปแล้วก็สังเกตต้นไม้เราไปเรื่อยๆ
อืม
นะเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นทำเกษตรไม่มีผิดไม่มีถูกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เดินไปที่ต้นไม้หน่อยต้นนี้จริงๆครับมันก็อยากจะสมบูรณ์เต็มที่เห็นไหมใบแค่นิ้วเดียวเอง แล้วเห็นใบข้องในรายการเราไหมย่อยสามนิ้วสี่นิ้วเนาะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ใบนะใหญ่แบบนั้นไม่ใช่เป็นตัวเร่งใบนะคือฟื้นต้นก่อนมันเป็นโรคอยู่นะครับดูนี่ต้นนี้ก็ ตายแล้วพี่เข้ามาแซมไหม้ไปแล้วนั่น นะครับนี่นี่ตายไปแล้ว
ตายเยอะตายหลายต้น
มาไม่ทัน
ต้นใหญ่ๆอ่ะ
ไอ้ต้นนี้เดี๋ยวดูจำสภาพไว้นะว่าเนี่ยเราอยู่ background ด้านหลัง ข้างหลังก็จะเป็นต้นเงาะแล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่ก็มีพรมพรมต้นกล้วยเนี่ยเราดูไว้เลยนะครับให้ดูเลยว่าเนี่ยสภาพต้นเป็นแบบนี้เราจะมาแก้เชื้อราในแปลงนี้ทั้งหมดก่อนแล้วก็ใช้ตัวบำรุงนะครับทั้งดินแล้วทั้งใบนะครับดูที่ว่าจะเป็นยังไงนะครับวันข้างหน้าอยากให้พี่น้องแต่ก่อนติดตามรับชมกันไปวันนี้เราอยู่จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านคาสวนพี่โก้นะครับพี่โก้อยู่หมู่อะไรนี่ตัวนี้
หมู่แปด
หมู่แปดตำบล
บ้านคา
บ้านคานะครับนี่ดูดูต้นใหญ่ๆนี่ใบไหม้ไปครอบเลยเห็นสภาพอย่างนี้เราก็ไม่สบายใจเนาะพี่นะ
ใช่ ใช่
นี่ครับมันป่วยทั้งหมดเลยนะครับมันป่วยป่วยยังหนัก วันนี้เจอกเกษตรกระเทพแล้วพี่เขาใช้มาสองปีแต่ยังใช้ไม่ถูกวิธีเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดีขึ้นจำภาพกันไว้นะครับว่าเนี่ยเราไม่มีการที่มามาเป็นหน้าม้ากันอันนี้เราถ่ายต้นที่แย่ก่อนแล้วก็มาที่ดีดูนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ยังไม่ได้แก้นะยังไม่ได้แก้ปัญหาร้อยเปอร์เซ็นต์มาวันนี้นะครับให้ติดตามชมกันไป ว่าต้นมันป่วยอย่างนี้เราจะมาแก้กันได้ไหมนะครับแล้วก็มันจะมีชีวิตชีวามากกว่านี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะตายเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันไปพี่โก้นะ
ครับครับ